เพิ่งไปทำเลเซอร์มาควรพักผิวกี่วันคะถึงจะใช้ตัวนี้ได้
พี่นุ้ยแนะนำแบบนี้นะคะ ถ้าเราไปทำเลเซอร์มาเนี่ย ถ้าหน้าเรายังแดงอยู่ หรือว่ามีจุดแบบ ร่องรอยหรือช้ำจากรอยเข็มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะพักไปจนกว่าพวกจุดแดงๆ หรือว่าการ burn ของการทำเลเซอร์ค่ะ มันดีขึ้น อยากให้ดีขึ้นเร็วๆ พี่นุ้ยจะแนะนำให้ทานน้ำเยอะๆ แล้วก็พี่นุ้ยจะใช้แบบนี้เลย เคล็ดลับของเจนนี่ <laughs> ที่เขาบอกว่าเขาเอาหน้าจุ่มน้ำแข็งใช่ไหม แต่พี่นุ้ยไม่ได้เอาจุ่มน้ำแข็งแบบนั้นนะ พี่นุ้ยก็จะเอาแบบผ้าขนหนูอะค่ะ ชุบน้ำเย็น ค่ะ แล้วก็มาโปะไว้บนหน้า ตรงนี้มันจะช่วยทำให้เราอะหายจากการทำเลเซอร์เร็วขึ้น พอหน้าเรารู้สึกว่าเราหายจากการทำเลเซอร์ละ เพราะเลเซอร์บางตัวที่พี่นุ้ยบอกเป็นแบบนี้ก็คือว่าเลเซอร์บางตัวต้อง 15 วันเลยนะ ถึงจะสามารถใช้ครีมได้แต่เลเซอร์บางตัวทำใต้ผิวอะค่ะ กระตุ้นชั้นผิวเฉยๆอย่างเงี้ย ที่ไม่ใช่ใช้พวกเลเซอร์ในการ ตกสะเก็ดอะ ถ้าตกสะเก็ดเนี่ยจะต้องรอนานนิดนึง จะรอจนกว่าสะเก็ดมันลอกนู่นนี่นั่นเนาะ เราไม่อยากไปรบกวนอะไรมันนะคะ แต่ถ้าเป็นเลเซอร์ที่แค่กระตุ้นชั้นผิว กระตุ้นคอลลาเจนเงี้ย จริงๆก็สามารถทาได้เลยหลังจากการทำนะคะ แต่ถ้าเป็นเลเซอร์ที่ทำแล้วเราหน้าแดงมากๆเงี้ย เป็นปื้นหรือเป็นอะไรเงี้ย อยากให้รอให้หายก่อนค่ะ